ใช่ใช่
งงงงง
เออ
ทำอะไร
ทำอะไร ทำตาม
ทำตาม ตื่นแล้วล่ะคะ หลับสบายไหมคะ เมื่อคืนหลับฝันดีไหมคะ
หลับยาวเลย
ยาวเลย
ยาวเลยเหรอ
ยาวเลยถึงเจ็ดโมงเช้าแปดโมง มันนิ่งคิด มันนิ่งคิดไอ้
ลิ
เฮ้ย ลุกขึ้นมาไม่เป็นไรค่ะ
วิ่งมาชนเลย
อยากวิ่งเหรอ ไปวิ่งสิ
อ่ะป๊าป๊าไปป๊าป๊าไปรอ
Wanna be with you for a long time.
หนูออกพร้อมกันสิอ่ะ
มาเร็วเด็กๆ อ่ะทำไมเลี้ยวไปทางนู้นน่ะ Ready steady go จะเล่น จะเล่น เออมาป๊าป๊าจะเล่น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 
อะไรเนี่ย
Try to stray, try to forget, but the thoughts they seem to drown me instead. I've always wondered what it takes to fill this empty void inside. But now I've realized you are what I needed this whole time. I've been around, no one else has got me feeling this way. Every minute, every hour I spend is on you every single day.
อุ้ย ใครพูดพูใครตดเมื่อกี้
I've always wondered What it takes to fill this empty void inside. Something about ya makes me wanna be with you for a long
อะไรเด็ดใบไม้เหรอ
อืม
time.
อุ๊ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
Do ba do be do do ba do be do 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 day.
อุ๊ยอะไรอ่ะ พี่วาวาเก็บอะไรมา
Do ba do be do do ba do be do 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 day.
โอ้โอ้โหโอ้โห
Do ba do be do do ba do be
ทำค่ะลูกนะจอยเขาทำไปแล้ว
do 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 day. Do ba do be do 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 da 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 da.
น้องยังใส่ชุดนอนอยู่เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ เห็นไหมเห็นหม่ามี๊ในจอไหมคะ อ่า ถือไว้ ถือไว้
I've been around, but I can't get you out of my head.
เฮ้ยเจ ลินหันมาเนี่ย
Try to stray, try to forget, but the thoughts, they seem to drown me instead. I've always wondered what it
ทำไม ถ่ายอะไรแล้ววะ
อ้าว
takes to fill this
ตกแล้วลูก ตกแล้ว
มันหนักใช่ ไหม
empty void inside. But now I realize
นี่ถือต้องให้ให้เห็นหม่ามี๊กับเชลินอยู่ในจออย่างนี้เห็นไหม
you are what I needed this whole time.
อ่ะ
I've been around, no one else has got me feeling this way. Every minute, every hour I spend is on you every single day.
ตรงนี้เป็นหอเอนพิซซ่าค่ะ เชลิน
I've always
<laughs> ไปเดินไปเชลินเชบันไปเดินไป
what it takes to
ไปแล้วค่ะป๊าป๊าไปแล้วเหรอไปแล้วตามป๊าป๊าไป
void inside. Something about you
ทางเขา ทำ
makes me wanna be with you for a long time.
อ๋อเขา ทำอยู่ ทางนี้ค่ะ
Do ba do be do ba do be do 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 day. Do ba do be do ba do be do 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 day. Do ba do be do ba do be do do do
ได้ค่ะ
do day.
ได้ค่ะเชปันเก่ง อืม
Do ba do be do do do
โอเค โอ้โห
da da da
โอ้โห
da.
โอ้โห เก่งจังเลย
จะเรียนคลิปอะไร
โอ้โห ใช่หอเอน ใช่ลูก
I've been around, but I can't get you out of my head.
The building is so cool, so beautiful.
Try to stray, try to forget, but the thoughts they seem to drown me instead.
ว้าว
Wow.
I've always wondered.
Teddy bear, teddy bear, turn around. Teddy bear, teddy bear, touch the ground. Teddy bear, teddy bear, show your shoe. Teddy bear, teddy bear, that will do. Bear, teddy bear, turn around.
ผิดอันผิดอัน
<laughs> Turn around. Teddy bear, teddy bear, touch the ground. Teddy bear, teddy bear, show your shoe. Teddy bear, teddy bear, that will do.
Void inside. Something about ya makes me wanna be with you for a long time. Do ba do be do do ba do be do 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 day. Do ba do be do do ba.
เชลิน เชลินคะ เชลินคะโอ้พี่เขาแต่งตัวสวยจังเลย โอ้โห มองพี่สาวเหลียวหลังเลยเหรอ พี่เขาแต่งตัวสวยใช่ไหม พี่เขาแต่งตัวสวยใช่ไหมคะ ค่าเข้าห้าสิบบาท มี mini mini zoo แล้วก็เดี๋ยวเราพาไปชม mini zoo กันนะคะ ตอนนี้มานั่งคาเฟ่ให้เชอปันได้ หลับขอกฟีไปก่อน อันนี้เป็นเมนูของหม่ามี๊ หม่ามี๊สั่งคาราเมลนมสดปั่น
How is it? How is it? ข้างนอกมันก็มีที่นั่งเนอะเอาดอ
อืม มาดู mini zoo ที่ Bucolic ค่ะ บุคลิก
Bucolic
<laughs> มีพูดผิด Bucolic หรือที่ภาษาไทยมันเขียนว่าบุคลิก ใช่ ว้าว แกะ
ตัวอะไรอ่ะเจ๊ปัน ตัวอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว ว้าว
แกะพูดที่แกะ
แกะ ใช่ไหม แกะว่ะ
แกะ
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 ยังไม่ตื่นแล้วค่ะ
อ่า
แกะเต็มเลยแกะกี่ตัวลูก one two three แกะ แกะ
แกะอ่ะเชปันพูดแล้ว
แกะ
ไหน อะไรนะคะ แกะ
ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไร แกะเหรอโอ้ และตัวเนี้ยตัวอะไรคะ ตัวนั้นตัวอะไรคะ แกะเหมือนกันใช่แกะเต็มไปหมดเลย
แกะ อะไรตัวอะไรตัวอะไรลูกตัวอะไร แกะ แกะใช่ไหม แกะใช่ไหมคะ
กลัวไหม กลัวไหม
แกะเปล่าใช่ใช่
แกะเขาอยู่ อยู่ข้างนอกเขาไม่ทำอะไร
ใช่แกะเปล่า แกะ อ๋อแกะลูก เชลินพูดแกะแล้ว ไหนแกะอยู่ไหน แกะอยู่ไหน
ไปใกล้ๆไหมคะ มองเห็นเนาะอ๋อ อ๋อตัวนั้นตัวนั้นมาเร็วมาเร็วมาเร็วคนอื่นเขามารออาหารกันหมดแล้ว อืม ออกไปข้างนอกเลย เฉพาะลูกค้าที่ซื้อหญ้าแกะแล้วเท่านั้นเอาไหมสปัน <laughs> เอาไหม
ป๊าป๊าได้อุ้มไว้ตลอดแน่ๆเลย
หนูอยากป้อนแกะ
นี่ตัวอะไรอะลูกหึ โอ้พี่เขาเดินมาหาแล้ว นกกระทุง
นกกระทุงขาวใหญ่
นกกระทุงอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ห้ามยื่นมือเข้าไปนะน้องฉกเร็วมากอย่างนี้ ปากยาวมากเลย
<laughs> เขาเดินมาแบบมา
ป๊าป๊าอุ้ม
ใช่ไหม
ไม่ต้องกลัว
นกกระทุงอะชอบไหมคะ กระทุง
น้องฉกเร็วมากเลย
กระทุง
หนูอย่ายื่นมือเข้าไปนะคะ เชลินหนูอย่ายื่นมือเข้าไปนะลูกนะ
กระทุง
นกฉก
มาแล้วมาแล้วกระทุงมาแล้ว กระทุง
โอ้ปากยาวเนาะ
อืมอุ้ยอุ้ย อุ้ย
มาหาเชลินแล้วมาหาเชลินแล้ว
เชลินชอบไหม
อ๋อชอบแกะเหรอ กระต่าย Rabbit Rabbit
อุ้ยแกะ แบะใช่ไหมแกะร้องไง แกะร้องไงลูก แบะ แบะ ใช่ แกะร้องแบะ
ตัวเล็กน่ารักจังเลย
แบะ
เบ้ตัวเล็กเหมือนเชลินเลยค่ะ
อืม แกะใช่ไหม
เชลินเห็นเต่าไหม
เห็นเต่าไหม
นี่
เต่าเห็นเต่า
นี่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 เต่า
เต่า
พูดสิเต่า
เต่า
ปันพูดสิเต่า เต่า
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 เต่าร้อนไหมคะ
เต่า
เต่า
แกะ
แบะ
แกะร้อง
แบะ แบะ แกะใช่ไหม แกะ ฮัลโหล แกะ แกะ บ๊ายบายแกะนะ บ๊ายบายค่ะ ไว้หนูโตกว่านี้หน่อยแล้วหนูค่อยเข้าไปนะ โอเค ฟลามิงโก้ทำอะไรอยู่อะลูกหืมฟลามิงโก้ทำอะไรเนี่ย กุ๊ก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 
<laughs> เชลินขันเหรอคะ
ไก่ ไก่ ใช่ ไก่ หา ไก่ ตาย ตาย ตายค่ะลูกตาย เข้าไปให้อาหารไหม เอาไหม จริงอ่ะ จริงหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวหม่ามี๊พาเข้าไปนะ แครอทกับเชอรินค่ะ ไป เชอริน สู้ๆไหม สู้ไหม สู้ไหม ไปแล้วนะ
กระต่าย
ตาย กระต่าย
กระต่าย
ตาย
ฉันต้องรีบไปหา ตัวนี้ ฉันต้องรีบไปหากระต่าย
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว <laughs> อ๋อนี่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 พี่ต่าย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว <laughs> ใจเย็นๆสิลูกใจเย็นๆน้องตกใจหมดแล้วเนี่ยอะ ไปกินแครอท <laughs> ไปกินแครอท <laughs> ไปกินแครอท ไปกินแครอท <laughs> ไปกินแครอท เออไม่ต้องกลัวดู อยู่กับมามีอยู่กับมามี เออ ลูกอย่าจู่โจมสิน้องตกใจหมดแล้วเนี่ยหืม <laughs>
จะไป ไม่กลัวไม่กลัว ตาย เชลีนเหมือนพี่ท่อนไหมเหมือนพี่ท่อนไหม เหมือนพี่ท่อนไหมคะ หนูคุยกับนกเหรอ ฮะ คุยกับนกกระทิงเหรอ
นกร้องไงนะ วันนี้วันนี้ กุ๊กกรุกกรู
โยนลงไป
กุ๊กกรุกกรู
นี่นี่นี่
กุ๊กกรุกกรู ไก่ร้อง อืม
โยนลงไปโยนลงไป หยิบ ใช่ เออเก่ง
โอ้เก่งมากเก่งมาก
เก่งเนี่ยไก่ชอบเลย เอาอีกลูก เอาอีก โยนลงไป
โอ้โห
มาแล้ว มาแล้ว ไก่มาแล้ว
โอ้ย
โอ้ เป็ดมาด้วย
โอ้ยเป็ดเป็ดเป็ด
โอ้
เป็ดมากินด้วยแล้ว
เป็ดมาแล้ว เป็ดมาแล้ว เออ
โอ้
โอ้
โอ้สนุกแล้ว
โอ้
โอ้โห
สนุกแล้ว รองเท้าป๊าป๊าละ
โอ้โหโอ้เก่งเก่ง
เก่งมาก เก่งมากเจลินตบมือให้แล้วเจลินตบมือให้แล้ว
เก่งเก่งโอ้จะปั้นเก่งเก่ง
ให้ตัว เอาโยน เก่งมาก เออ
อืม
โอ้โห
โอ้โหจะปั้นเก่งจังเลย
โอ้โยนใหญ่เลย
โอ้โห สนุกแล้ว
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 โอ้เนี่ยไก่กินใหญ่เลยลูกดูสิ
เก่งเก่งลูกเก่งเก่ง <laughs> เก่งเก่งไหมคะจะปันเก่งเก่งไหม
เออไปไปให้เป็ดตรงนู้นด้วยไปให้เป็ดตรงนู้นด้วย
อืม ไก่ลูกไก่ร้องยังไง <laughs> เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ตอนนี้นะคะเด็กๆเริ่มแบตหมดกันแล้วค่ะ ยังไงก็ต้องขอตัวไปพักกันก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
หมดแรงแล้วเหรอคะ?